สวัสดีครับ สวัสดี FC แฟนเพจของพวกเราครับผม อยู่กับผมครับ ทีมงานเสี่ยสุรัตน์รถขุดบุรีรัมย์ วันนี้อยู่ในเมืองพี่น้องช่วงเย็นๆ หลังจากไม่ได้ทำคลิปลงช่อง YouTube นานแล้วครับ วันนี้ก็ได้มีโอกาสทำคลิปลงช่องมั่งครับผม ให้พี่น้อง FC ของพวกเราได้เจอเนาะ พนักงานของพวกเราว่าใครยังอยู่มั่งครับพี่น้อง วันนี้ครับกะบ่ายอยู่น้องชะเอม แล้วก็น้องพลอย เป็นไงลูกหายดียัง
หายแล้วค่ะเฮีย
หายคือหายดีเลย
หายแต่ยังไม่ดี
<laughs> หายแต่ยังไม่ดีเนี่ย น้องก็แต่ก่อนบอกว่าเป็นโสดต้องขออภัยครับ มีลูกแล้ว เพิ่งรู้ว่ามีลูกตอนที่ลาไปพาลูกไปโรงพยาบาลพี่น้อง ตอนกรอกใบสมัครบอกว่าโสดครับ <laughs> เราก็เลยต้องให้เครดิตว่าโสดไปแต่ตอนนี้รู้ความจริงแล้วครับ นะฮะ ไม่รู้ลูกใครเนาะแต่ก็บอกว่าลูกตัวเองว่าไม่สบาย พาไปหาคุณหมอครับมาลาไปหาคุณหมอ ก็เช่นเคยครับพี่น้องบรรยากาศร้านหมูนะฮะวันนี้วันเสาร์เงียบเหงาพี่น้องเงียบเหงาไปใหญ่นะจากปกติก็เงียบพอสมควรอยู่แล้ว วันนี้ก็เงียบเข้าไปใหญ่ครับพี่น้องเนาะเราก็ให้ดูรถขุดมั่งดูสาวๆขายหมูกันมั่งพี่น้อง ดูบรรยากาศในเมืองมั่งจะได้ไม่เบื่อ เห็นแต่ไม่เห็นเห็นแต่เขาครับฮะวันนี้ดูในเมืองมั่งครับผม ร้านพวกเราก็จะประมาณนี้พี่น้องนะช่วงนี้ลูกค้าไม่มีก็เลยได้เดินมาทำคลิปครับ ไม่อยากให้ถ่ายคลิปโดนลูกค้านี่จริงๆแล้วอยากให้เขามาซื้อพี่น้องแต่ไม่มีคนมาซื้อ เพราะว่าไปแก้ตัวไปเนาะบรรยากาศครับผมนะฮะร้านขายหมูของเราครับมีทุกสิ่งทุกอย่างนะที่ท่านต้องการ หมูหมากาไก่มีหมดครับปึกนะฮะหมึก ส่วนไหนของหมึกเราก็มีพี่น้องนะฮะหมึกบั้งหมึกหนวดนะฮะหมึกเต็มตัวก็มีร้านนี้หามาให้หมดครับฮะหนวดหมึกก็มีตรงกลางก็มีตูดหมึกก็มีหมึกเป็นตัวก็มีพี่น้องมีทุกหมึกครับผมเนาะมีสินค้าหลากหลายชนิดที่ไว้บริการพี่น้องพวกเราที่ไว้บริการลูกค้าพวกเราครับผมในเขตเทศบาลเมืองสุรินทร์ครับแล้วก็พื้นที่ใกล้เคียงที่แวะผ่านเข้ามาเนาะพี่น้องนี่ครับผมเนาะก็ให้ดูบรรยากาศ แล้วก็เล่าก็คุยไปด้วยไปเรื่อยไปเปื่อยพี่น้องเนาะ แล้วก็มีประเภทเรื่องของ เครื่องปรุงรสครับพี่น้องมีหมดทุกอย่างเลยฮะทุกชนิด เครื่องปรุงรส ซอสน้ำจงน้ำจิ้มเรามีพี่น้องอ่ะ ก็เคยเล่าทุกช็อตทุกคลิปแหละครับ แต่ก็วันนี้ ได้มาทำคลิปก็เลยต้องเล่ากันใหม่เนาะ นะฮะ ถ้าไม่เล่ามีอะไรคุยพี่น้อง น้ำดื่มแล้วก็มีครับผมน้ำดื่มจะขายดีหน่อยเนาะ น้ำดื่มแล้วก็มี นะ ให้พี่น้องได้ดูบรรยากาศครับ โอ้มีแต่ของขายไม่มีคนซื้อครับผม เศรษฐกิจช่วงนี้ก็ว่าไปพี่น้องเนาะ นะ ดูร้านหมูแล้วก็จะไปดูร้านข้าวกันต่อ ออกจากร้านหมู ไปร้านข้าวกันต่อทางนี้ก็ยิ่งกว่าเงียบไปพี่น้อง ไม่มีคนเลย โอ้ดูครับดูสถานการณ์พี่น้องเนาะ สถานการณ์เทศบาลเมืองสุรินทร์ เงียบจริงๆยอมรับเลยครับว่าเงียบ ยอมแพ้แล้วพี่น้อง ไม่เคยเห็นอะไรจะเงียบขนาดนี้ ค้าขายแบบนี้ครับคนขายตายแน่นอนเนาะ อยู่ไม่รอดพี่น้อง สถานการณ์อย่างนี้ครับผม ที่อยู่ก็สู้ไปเรื่อยๆครับ สู้ไปก่อน ไล่นกไล่นกเลย อยู่ให้ได้ประโยชน์ไล่นกอยู่ไล่นกกับคนหนึ่งไป ก็เข้าใจว่าเลี้ยงนกครับพี่น้องถ้าเลี้ยงทุกวันวันหลายตัวก็ไม่ไหวเนาะ ต้องไล่มันนั่งครับ มันก็พอมีที่กินมันก็จะไม่ไปไหนเลยพี่น้องมันจะอยู่กินในตรงนี้แหละ มันไปหากินที่ข้างนอกเลย มันมาหากินแต่ในเมืองนะ เขาเรียกนกในเมืองเนาะ แต่ก่อนเนี่ยคนเยอะไหมนะครับคนจะล้นตลาดมานี่เลยครับออกมาข้างนอกเลย แต่ช่วงนี้ คนที่อยู่ด้านนอกไม่ได้ขายอะไรพี่น้อง มี2 กับ 3ครับ คนอยู่ด้านในได้ขายคนอยู่ด้านนอกไม่ได้ขายพี่น้องเพราะคนไม่ล้นเลยเนาะ แต่ก่อนก็จะมีผู้คนครับจอดรถเรียงแถวเลยครับผมเพื่อที่จะเดินเข้าไปซื้อของในตลาดครับ แต่ชั่วโมงนี้พี่น้อง ไม่มีครับผม มีเลยแต่มีแต่น้อยมากครับ มีแต่หาไม่ค่อยเจอหาได้น้อยมากครับ ก็บ่นครับบ่นแต่ก็ต้องขายบ่นแต่ก็ต้องอยู่ บ่นก็ต้องสู้พี่น้อง ยังไม่ถึง5 โมงเลยครับผม เอาบ้ามาอะไรตอนเย็น ไปครับ มีแต่เบอร์2กับเบอร์3ครับ เบอร์2เบอร์2อ่ะ ทอน380 บาท ไหน
ทอน5 บาท
ขอบคุณทุกคนทุกท่านครับที่เข้ามารับชมพวกเราครับขอบคุณแรกในนะครับ ที่แวะเวียนเข้ามาชมไลฟ์สดด้วยครับ บรรยากาศเทศบาลช่วงเย็นครับ ทอน380 บาทครับขอบคุณครับผม ในตลาดคึกคืนกันครับผมเนาะ ในตลาดเริ่มคึกคืนแล้ว คนเริ่มมาที่ตลาดครับ ที่มันจะเงียบเพราะว่าตอนนี้มีตลาดหลายที่ไปแล้วเนาะ ตลาดมีหลายที่ครับผม มีสุรินทร์เรามีหลายตลาดตลาดในตลาดไอคิวก็มีเนาะ เนี่ย แบ่งไปหลายๆที่ครับตลาดน้อยก็มี อันนี้เป็นตลาดเย็นเป็นตลาดใหญ่ แล้วก็วันนี้มีคลองถมด้วยพี่น้อง โอ้ เดินดมกาวกลางถนนเลยครับพี่น้อง น่ากลัวมากๆเลยครับอันตรายอย่างยิ่งเลยพี่น้อง พี่น้องครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับให้กำลังใจพวกเราครับ กับช่อง YouTube เสี่ยสุรัตน์กุลบุรีรัมย์ครับนะแล้วก็ สวัสดีแฟนเพจของพวกเราทุกๆคนทุกท่านครับ ที่ แวะเวียนมาชมพวกเราเนาะ ขอบคุณจากใจขอบคุณที่ให้กำลังใจกันทุกๆคนครับ ขอบคุณสำหรับยอดติดตามของพวกเราครับ ที่เข้ามาอย่างต่อเนื่องครับสวัสดีครับ